ระวังนะระวังนะ
เล่นด้วยกัน
มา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 
มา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 
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
หลังมึงหลังมึงหลังมึงหลัง
ระวังนะระวังนะ
สวยสวยสวย
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะกันกันกันกลับไปตรงกลางใครบอกเพื่อนกลับไปเล่นด้วยกันดิ กลับไปเล่นด้วยกันดิ
กันเพื่อนกันเพื่อน
กลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางดีเพื่อนหน่อยดีเพื่อนหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยตายจัดเลย
ดึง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 เยอะดึงเยอะดึงเยอะดึงเยอะ
ไปนำเล่นด้วยกันดูเพื่อนด้วย
เขาเจ้ากูเขาเจ้ากู
ช่วยแล้วช่วยแล้วเอากูตายแทนไอ้เหี้ย
ปืนตายปืนตายโอ้โหกูโปรจัด
เอาดิเอาปืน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 
มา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 
โอ้ยดิมึง
วน
เอาไม้คนนึงมาเล่นไม้คนนึง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เอามือเอาไม้คนนึง
อย่าเลยพี่เกตอย่าเลยเออ
สวยสวยสวย
เออเดี๋ยวเห็นแม่งมาเยอะจริง แต่เห็นเมื่อตอนเย็นเหมือนเขาจะมีปัญหากับซิกซิกได้ปะเขาเลยเขาเลยมากันเยอะแหละไม่แปลกหรอก
เอาเรียกคนเดียวแบ่งกัน
รอบูท บูทบันฮันเลินไปบูทบันฮันเลินมันฮันซอน
โอ้เจ็บ
สามห้าบวกบวกก็แย่แล้วแก๊งมันเต็มแค่สามห้าสามห้าบวกบวก
อะไรเป็นอะไร
เออแต่จู้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แม็กมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณเก้าเดือนนะครับขอบคุณครับ
โหลเฮ้ยผมเขาอยู่นี่เต็มเลย
หมอค่าแก๊งเรามียี่สิบเอ็ดใช่เหรอเรามียี่สิบเอ็ดคนหนึ่งเหรอต้องคุยเล่าต้องคุยเล่า พอเอาสามติ๊กมาใส่แล้วหลายคนโดนไปติ๊กสองติ๊กหมดแล้วครบก็ออกครบก็ออกเรื่อยๆอ่ะ อยู่แล้วแผ่วกันก็ไม่ไม่ต้องอยู่หรอก อยู่นี่มันมันระบบครอบครัวไหมการคุยเราแบบครอบครัวใช่แต่คือกฎก็ต้องเป็นไปตามกฎ
แล้วหมดแล้วพี่ไม่รอ
ว่าไงแจ็คว่าว่า
ไปชุบชุบชุบให้หน่อยชุบหมึกให้
เบิร์เบิร์ของให้ใครพี่
อันครับ
เออมึงรอดรอบรวมเถอะน้อง
คนไหนอะคนไหนหมึกอะ
ดรอปรวมนะเจอเจอดรอปรวมนะ
ครับ
เออหมอขอศพได้ไหมครับ
ดูได้แค่เจ็ดร้อย
อันนี้หมอขอศพไปได้เลยใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับอัน
กางเกงน้ำขอพูดว่าหน่อยครับ
มันอุ้มไม่ติดอ่ะ
เอาละให้ให้หมอไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องชมผมก็ได้
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เออ
ถามจริงมันจะเอาของทุกชิ้นไม่ได้นะ
คือ
แกแกอยากได้หลายอย่างเลยพี่
ไคล่าอุ้มศพได้ไม่หมดอะครับคือมันเยอะมาก
หลายอย่างเลยที่เขาอยากได้
ใช่ค่ะมันใช่ค่ะธนาคารบนเลยอันบนตรงผับครับ
พี่รถพี่ต้องปรับนะรถพี่ตายังปรับเลยของแกท้ายกระจก รถผมอ่ะไม่รู้อ่ะ
ถ้าเขาเหลือสองศพก็ชุบคนหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องฝืนขนาดนั้นครับหมอ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมอให้หมออีกคนมาครับ
บริการดีแต่
เด้งศพให้หมอหน่อยนะครับเผื่อหมอไม่เห็นศพ
ไม่เดี๋ยวผมไปคุยให้แกให้แกให้แกเล่นไปเถอะให้แก happy กับการเล่นไปเถอะไปคุยได้นิดเดียวเองเล็กน้อย เรื่องคุยอะ เสียงแลมโบเหรอคิดว่าน่าจะมาหลังรีนี้ต้องถามพี่โดว่าพี่โดทำเสร็จหรือยังแต่คิดว่าน่าเสร็จแล้วแหละ ไอ้เฮ้ยกู ไม่อยากจะแซวแต่รถพี่เกต เอ็ม แปด รถหมอก็ เอ็ม แปด เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่กูโดนล้ออีกนี่ โดนล้อหมอเกตอีกนี่ มึงดูเนี่ยอ่ะรถเดียวกันเลยเนี่ยมึงดู เหี้ย แล้วพี่กูเห็นพี่เกตขับ เอ็ม แปด ทั้งวันเลย ไอ้ข่วยเอ้ยแต่เมื่อไรมันไม่เหมือนกันแล้วมั้งหน่อยนึง คนละลายคนละลาย ไอ้เมิร์ฟมาอีกคนวันเนี้ย ทำไมมันดูบางจังวะ
มียี่สิบเก้าพี่
ใช่เหรอยี่สิบเก้าเหรอถึงเหรอ
ลาเลดมีห้าแล้วขาดสอง
ใครขาด
พี่รีบายกับพี่เฉินพี่ เขาไม่ได้แจ้งดิผมก็เลย
ไอ้ไอ้รีวายมันสามทุ่มทุกวันอยู่แล้ว ไอ้รีวายมันสามทุ่มทุกวันอยู่แล้ว
อ่าได้ได้พี่ได้ได้
ไปไหมมีใครไปเปล่ามีใครขึ้นไหม แพ้ได้ไงวะเมื่อกี้ในความคิดมึงอะ
ผมว่าของพี่ผมเบิกของผมได้ก่อนของด้วย
หรอ
ยื้อได้
ที่ของเหรอ
ตายแล้ว ผมผมได้ของได้สองตัว เมื่อกี้ผมไปย้อนดูมามันก็ไม่ได้แย่นะพี่เพื่อนเราตายเยอะ แล้วฝั่งเขาเขาชุบข้างหลังบ้านของเรือ
อยู่ถึงยี่สิบเก้าเหรอเมื่อกี้ ยี่สิบเก้ามันเข้าพี่เห็นเข้าไปก็กลืนแล้วอะ
ตอนแรกกับเพื่อนพี่แต่หลังๆของหมดไงพี่เลยโดนยัดตาย
เหรอพี่ ไปส่งนั่นธนาคารหน่อย
มันไม่ใช่ชื่อนะ
ไอ้เราของเราหมดไปกับ เอ เอ็ม ดี ดอกไม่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 ของมันไม่ได้หมดเว้ยไม่งั้นวันนี้ต้องนั่งทำของก็แล้วไม่อยากให้มันเล่นกันงอมๆแบบเนี้ย
ขึ้นรถให้หน่อย รถไหม หน้าบักมันเลย
ไอ้เหี้ยจากโรงพยาบาลมานี่ทำไมมันช้าจังวะ
ตาม